และนี่คือศิลปินที่ใช้หลักการวิทยาศาสตร์มาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างผลงานศิลปะ SalvadorDali เป็นศิลปินที่โด่งดังมากๆในยุคของ Surrealism ซึ่งศิลปะแนว Surreal เนี่ยคือการถ่ายทอดความเศร้าและความทุกข์ของมนุษย์ในยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ถ้าเราไปดูผลงานของศิลปินในยุคนั้นเนี่ยจะพบว่าแม้ว่าภาพมันจะดูแฟนตาซีมากๆ แต่ว่ามันจะสะท้อนความรู้สึกอันหดหู่ออกมาได้อย่างลึกซึ้ง SalvadorDali เนี่ยในช่วงแรกไม่ได้เริ่มต้นวาดภาพแนว Surreal นะ เขาก็มีการลองผิดลองถูกวาดผลงานแนวต่างๆ แต่ว่าเขาก็จะมีความคลั่งไคล้ในวิทยาศาสตร์หรือว่าทฤษฎีของซิกมันด์ฟรอยด์ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาในช่วงนั้น ฟรอยด์เนี่ยมีการนำเสนอทฤษฎีที่มีชื่อว่า The Interpretations of Dreams อธิบายว่ามนุษย์เนี่ยจะถ่ายทอดความรู้สึกลึกๆออกมาผ่านทางความฝัน ดาลีจึงใช้แนวคิดนี้ในการสร้างผลงานศิลปะแนว Surreal ออกมา สัญญาที่โด่งดังที่สุดของดาลีเนี่ยก็จะเป็นนาฬิกาที่ดูอ่อนปวกเปียกใช่ไหมคือความหมายมันอาจจะสะท้อนถึงความไม่แน่นอน แต่ดาลีเขาก็มาเฉลยทีหลังนะคะว่ามันมาจากอะไร บอกเลยว่าถ้าใครรู้เนี่ยเราจะมองนาฬิกาเนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป